รอบนี้นะคะเป็นรอบพิเศษแต่หนึ่งไม่รู้ว่าปู่ไม่อยากให้แจกเยอะหรือว่ายังไงนะคะหรือว่าอยากให้คนคือ 30,000 กว่าคนอ่ะมันมีโอกาสในการได้สูงนะคะลูกค้าเพราะว่ารอบทุกๆ6เดือนนะคะหนึ่งจะมีการแจกโบนัสหนึ่งจะเปิดกล่องสุ่มจริงๆแล้วทุกเดือนแต่6เดือนเนี่ยมันจะเป็นกล่องสุ่มใหญ่นะคะซึ่งกล่องสุ่มใหญ่ของหนึ่งก็คือหนึ่งแจกทองเนี่ยค่ะ1 บาท2 สลึง แหวนครึ่งสลึง สร้อยคอ1 สลึง อันนี้สร้อยคอ1 สลึงจริงนะคะเดี๋ยวแกะให้ดู สร้อยคอ1 สลึงเป็นแหวนทองคำแท้ขายได้จำนำได้ ขายได้จำนำได้ค่ะมาตรฐานทองเยาวราชค่ะลูกค้าขายได้จำนำได้นะคะ แล้วก็แหวน 0.6 กรัมอีก เกือบ300 วงนะคะลูกค้าเฉพาะแหวน 0.6 กรัมเนี่ยเกือบประมาณ300 กว่าวงนะคะ แล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ตามนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบงค์500นะคะหนึ่งแจกแบบนี้ทุกๆ6เดือน ไลฟ์นี้หนึ่งเห็นคน 60,000 กว่าคนหนึ่งก็ มันก็เป็นปกตินะคะถ้าแจกครึ่งรอบครึ่งปีอะทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะคะครึ่งปีกับปลายปีแต่พอมาวันนี้มันหลุดไป2รอบนะคะอันนี้เป็นรอบที่1มาไลฟ์ใหม่นะคะไลฟ์ที่เพจแม่น้ำหนึ่ง2นะก็คือเป็นเพจสำรองของหนึ่งเองนะคะซึ่งลูกเพจจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือเพจสำรองของหนึ่งนะ ทุกคนขาฟังให้ดีนะคะใครที่อยากได้นะคะวันนี้หนึ่งเปิดให้แต่ไม่ได้ว่าหมายความว่าหนึ่งจะปล่อยราคานี้ในทุกๆวันไม่ใช่นะคะ ครึ่งปีหนึ่งจะเปิดรอบหนึ่งนะคะสำหรับรางวัลใหญ่แบบนี้นะคะรีวิวคนได้เยอะมากนะคะไปดูเอาทำไมคนเรียกร้องให้หนึ่งเปิดกล่องสุ่มกล่องสุ่มเนี่ยเปิดเดือนละครั้งค่ะแต่ว่ากล่องสุ่ม6เดือนเนี่ยทุกคนรอนะคะแล้วก็ถามมาตลอดว่าของรอบครึ่งปีนี้หนึ่งเปิดเมื่อไหร่ปลายปีที่แล้วนะคะลูกค้าขาจะเป็นเงินสด 50,000 100,000 20,000 30,000 10,000 เยอะมากนะคะ รอบนี้นะคะ หนึ่งจะเปิดเป็นเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะลูกค้าและ พิธีแผ่นสวดพลิกดวงชะตาย้ำให้ฟังนะคะว่าลูกค้าจะได้ไปคือ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ส่วนแผ่นสวดพลิกดวงชะตาใครที่ CF กล่องสุ่มนี้นะคะลูกค้าขาให้ลูกค้าแจ้งชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะเพราะเราจะนำไปทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาให้ใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาทจะส่งฟรีใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาทจะส่งฟรีนะคะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะลูกค้าขาเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาทจะส่งฟรี6เดือน1แจกครั้งหนึ่งนะสำหรับรางวัลใหญ่ไม่ได้แจกตลอดนะคะลูกค้าได้ไปแล้วใครบอกว่าขายไม่ได้นี่มาถีบหน้าหนึ่งได้เลยนะคะ รางวัลเนี่ยการันตีไม่ต่ำกว่า500รางวัลค่ะลูกค้าที่อยู่ตรงนี้ก็เกิน500แล้วค่ะไม่ต่ำกว่า500รางวัลแต่หนึ่งยังไม่ได้นับรางวัลที่แน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่มีแอดมินช่วยนะคะใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาทค่ะลูกค้า399 บาทจัดส่งฟรีใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาท399 บาทจัดส่งฟรี CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพเลขบัญชีอยู่ด้านบนหรือสแกน QR code ด้านบนได้เลยนะคะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ลูกค้าขาและทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาเซตเนี้ยปกติแล้วราคาคือ800 900ค่ะลูกค้าปกติราคา900บาทนะคะแต่ว่า1ให้ลูกค้าในราคา399บาทจัดส่งฟรี CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดเลขบัญชีอยู่ด้านบนบัญชีมีแค่บัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88มีบัญชีเดียวเท่านั้นวันนี้ขอเปิดกล่องสุ่มก่อนนะคะลูกค้าขาใครจะเอาอย่างอื่นเดี๋ยวรอท้ายไลน์นะขอไปที่รัฐบาลไทยก่อนนะคะลูกค้า ใครจะรับพิมพ์ CF 399 CF แล้วทักไลน์นะลูกค้าขาสุ่มแจกรางวัลการันตีไม่ต่ำกว่า500รางวัลค่ะที่ลูกค้าจะได้นะคะไม่ต่ำกว่า500รางวัลรางวัลใหญ่ที่สุดเลยก็คือสร้อยคอทองคำหนัก1บาทหนึ่งแนะนำให้ลูกค้าไปขายตอนทองขึ้นนะ สร้อยคอทองคำหนัก1บาทแนะนำให้ลูกค้าไปขายตอนทองขึ้นนะคะ แล้วก็สร้อยคอทองคำหนัก2สลึง แหวนครึ่งสลึง สร้อยคอทองคำหนัก1สลึง แหวน 0.6 กรัม แหวน 0.6 กรัม300กว่าวง แหวนครึ่งสลึงเนี่ยประมาณ50กว่าวงค่ะ สร้อยคอ1บาท1เส้น สร้อยคอ2สลึง2เส้น สร้อยคอ1สลึง10เส้น เงิน500บาทอีกอันนี้คือ100รางวัลนะคะอันนี้500บาท100รางวัลที่อยู่ที่มือเนี่ย100รางวัลนะคะ ใครจะรับพิมพ์ CF 399 ร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดไม่มีคนทักแชทไปมีแค่บัญชีเดียวบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88ไม่มีบัญชีอื่นไม่มีบัญชีแอดมิน CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้านะคะเมื่อหนึ่งให้ตัวนี้ตัวเน้นเป็นตัวที่หนึ่งชอบมากๆแล้วบางคนเล่น09เล่นไม่ได้แม่มันอั้น แม่รางวัลเยอะมากไม่มีที่นั่งแล้วสวัสดีคุณคิตตี้จิราพรนะคะสวัสดีด้วยนะคะ เมื่อตัวนี้เล่นไม่ได้ปั๊บเราจะมาเล่นตัวนี้ทันที ทำไมหนึ่งถึงให้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกัน หนึ่งเลยบอกว่างวดนี้หนึ่งชอบสองตัวนี้ งวดนี้หนึ่งชอบสองตัวนี้มาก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 นะคะ งวดนี้หนึ่งชอบสองตัวนี้มากๆรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งค่อนข้างมั่นใจนะคะเดี๋ยวจะมีใบเต็มนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะมีใบเต็มให้ลูกค้าแคปด้วยนะเดี๋ยวจะมีใบเต็มให้ลูกค้าแคปรอแป๊บหนึ่งหนึ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังวิเคราะห์ให้ฟังลูกค้าส่วนใหญ่ที่ถูกหวยก็คือฟังกันก่อนนะคะ หนึ่งจะบอกว่า 10 บาท10สมมุตินะเราเป็นคนเล่นตัวละ5 บาท10 บาทอันนี้50 50 100 100 50ก็ได้100ก็ได้1,000ก็ได้ ลูกค้าขาบางคนถามว่าแม่เลขมันอั้นมันอั้นมันจ่ายบาทละ50บาทละ40 บาทแต่ว่าย่ามันถือเลขมามันก็คุ้มแหมเพราะว่าเฮาเอาเงิน1 บาทนึงไปแลกแหมไปแลกมันก็คุ้มแหม มันก็คุ้มแหมเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งฝากสองตัวนี้แล้วหนึ่งไม่เคยวงเลขได้กลมขนาดนี้มาก่อนเลยรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งว่ามีศูนย์มาแน่นอนรัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าศูนย์ไม่มานะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าไม่มีศูนย์หนูจะ เดี๋ยวก่อน ขอท้าทายก่อน ขอท้าทายก่อนเดี๋ยวจะให้แคปชุดเต็มแล้ว รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งชอบศูนย์หนึ่งชอบศูนย์ศูนย์มาถ้าศูนย์ไม่มาหนึ่งจะ ให้หนึ่งทำอะไรอะ ศูนย์ไม่มาทำอะไร ถ้าศูนย์ไม่มา หนึ่งจะเอาลิปสติกมาเขียนที่หน้าจะให้แอดมินทุกคนที่อยู่ในบริษัทเลยค่ะ เอาลิปสติกเอา อะไรก็ได้มาเขียนที่หน้าหนึ่ง รัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าไม่มีศูนย์นะ จะให้แอดมินเอาลิปสติกเอามาเขียนหน้าหนึ่งรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจว่า รัฐบาลไทยงวดนี้ เรามาแน่นอน ลูกเพจเราสมาชิก FC ทุกคนทั้งหลายทั้งแหล่พ่อแก่แม่เฒ่าได้กรี๊ด หนึ่งมั่นใจว่า นั่นไงท้าทายแล้วท้าทายค่ะต้องท้าทายค่ะยิ่งท้าทายยิ่งปังต้องท้าทายค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจมาก มั่นใจในตัวเองมากๆมันสีตรงมาจากไหนมันก็ต้องมาอีหลี เบิงโลด หนูจะแต่งตัวเป็นนางพญา ใส่ชุดสีแดง รัฐบาลไทยงวดนี้ขอถามหน่อยได้ไหมว่าตัดเลขที่หนึ่งให้ออกนะ รัฐบาลไทยงวดนี้เลขไหนดัง อยากรู้ เลขไหนดัง ที่เขาอั้นกันมีเลขไหนอีก หนึ่งไม่ได้เช็คเลยอะ เต้นคู่กับน้องลุง อัดเพียชลาเอางั้นจริงๆเหรอแต่พี่เป็นพี่สาวหนูนะพี่สาวจะไม่ฆ่าน้องตัวเองนะ เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปชุดเต็มแล้วนะ ฝากเน้นสองหางนี้ค่ะ ชอบอะไรที่ท้าทายเป็นคนชอบอะไรที่ท้าทาย อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวหนึ่งให้แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งหนึ่งจะลงไลฟ์ไปช่วยแอดมินตอบลูกค้าทุกคนรอแอดมินตอบหน่อยนะคะ ทุกคนรอแอดมินตอบหน่อย อ๋อส่งดาว อ๋อจริงเหรอพี่ธงชัยถ้าส่งดาวมันจะอุ๊ยมันสะดุดบ่อยมากเขาบอก เอามากินอันนี้ มันเหม็นหืนอะ
อือหือ แม่น้ำ แล้วกลิ่นนี้
กินมันเหรอ กระตุกกระตุกเหรอ ฟังนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมีความมั่นใจว่า มาแน่นอน งวดนี้เมื่อปีที่แล้วหนึ่งแตก3ตัว งวดนี้ถ้าถามความมั่นใจหนึ่งมั่นใจว่ามาแน่นอน